ฝันเห็นแหวน หมายถึง คำทำนายโดยรวม ฝันเห็นแหวนสื่อถึงพันธะความมั่นคง และสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ชื่อเสียงหรือหน้าที่การงาน ถือเป็นความฝันที่มีนัยมงคล โดยเฉพาะในเรื่องของการได้รับความไว้วางใจความรักและทรัพย์สิน แหวนยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และความสมบูรณ์ บางครั้งอาจสะท้อนถึงคำมั่นสัญญาที่เรามีกับตนเองหรือกับผู้อื่นความฝันนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ผูกพันกับบางสิ่งบางอย่างอย่างลึกซึ้ง หากในฝันคุณสวมแหวนแปลว่าคุณพร้อมจะรับผิดชอบต่อสิ่งสำคัญ หากคุณได้รับแหวนจากผู้อื่นอาจหมายถึงการได้รับโอกาสที่ดีหรือมีคนเปิดใจให้ หากแหวนหายแตกหรือหักอาจสื่อถึงความเสียหายการสูญเสียหรือพันธะที่ถูกทำลาย ทำนายด้านความรัก ฝันเห็นแหวนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น แสดงถึงการเชื่อมโยงของหัวใจการพัฒนาความรักหรือแม้แต่การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือคนใหม่ ถ้าคุณโสด มีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงอาจเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่แรกเห็นหรือคนที่มีโชคชะตาเกี่ยวพันกัน ถ้าคุณมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันหรือเริ่มวางแผนใช้ชีวิตคู่ ถ้าได้รับแหวนจากคนรัก แสดงถึงความจริงใจความพร้อมในการผูกพันระยะยาว ถ้าแหวนหลุดจากนิ้วหรือแตก อาจเป็นสัญญาณของความเข้าใจผิดความห่างเหินหรือความลับที่ยังไม่ได้พูดกันตรงๆควรเปิดใจพูดคุย ทำนายด้านการงาน ฝันเห็นแหวนสะท้อนถึงการรับหน้าที่หรือพันธงานที่สำคัญคุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งที่ท้าทายซึ่งจะส่งผลต่อชื่อเสียง และความก้าวหน้าในระยะยาว หากในฝันแหวนดูสวยงามมีค่า แสดงว่าคุณจะได้รับการยอมรับได้โอกาสที่ดีเช่นการเลื่อนตำแหน่งหรือโปรเจกต์สำคัญ หากแหวนเป็นของโบราณแหวนวินเทจ คุณอาจได้งานที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ศิลปะ หรือสิ่งเก่าๆที่นำกลับมาใช้ใหม่ หากแหวนหายแหวนหัก ให้ระวังความไว้ใจในทีมงานหรือสัญญาทางธุรกิจที่อาจมีช่องโหว่ต้องตรวจสอบให้ดี ทำนายด้านการเงิน แหวนในฝันมีความเชื่อมโยงกับทรัพย์สินส่วนตัวการลงทุน และของมีค่าแสดงถึงการเก็บออมที่ดีการได้รับมรดกหรือการได้โชคทางการเงิน หากได้รับแหวน อาจได้ของขวัญหรือมีคนโอนเงินหรือทรัพย์สินให้ หากแหวนเป็นทองหรือเพชร สื่อถึงความมั่นคงทางการเงินโชคดีด้านการเงินหรือธุรกิจที่เติบโต หากแหวนหลุดหรือหาย ให้ระวังการสูญเสียเงินกระทันหันอาจเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดหรือมีของหาย หากคุณเป็นเจ้าของแหวนแต่ไม่กล้าใส่ อาจแปลได้ว่าคุณยังไม่มั่นใจในการใช้จ่าย หรือยังลังเลกับการลงทุนบางอย่าง เลขนำโชค เลขสองตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เลขสามตัว หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า